สวัสดีจ้า ความสวยงามมาแล้วจ้า นี่สุกบนต้นเลย กล้วยพี่ชื่น อะละอาลามแล้ว ความสวยงามมาแล้วจ้า พร้อมสับ พรุ่งนี้ไปขายอีกแล้วจ้า พรุ่งนี้ก็มีมะพร้าวประมาณสัก สักสามสิบลูกได้ มีกล้วย กล้วยหอมห้าหวี กล้วยหักมุกสามหวี อยู่อยู่ในรถพี่ชื่นเอาอยู่ไว้ในรถแหละ กล้วยหักมุกกับกล้วยหอม อันนี้ก็ไปตัดมาอีกเครือนึงดิบ กล้วยหอมดิบ นี่ค่ะ ของพี่ชื่นก็ พร้อมสับพร้อมขายแล้วจ้า มะพร้าวทลายนี้หวานเจี๊ยบ กล้วยดูโหกล้วยสุกบนต้นนะสวยสวยอะ สวยมากสวยมากเลยล่ะ มีแต่ความที่สวยงามๆมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า นี่ดูกล้วยดูดูความสวยงามของกล้วยเนาะ ถ้าทำกล้วยได้แบบนี้เนาะ <laughs> ดีใจตายเลยเนี่ยเนี่ยพี่ชื่นโอ้พี่ชื่นไปแบกมาเนี่ย หนักหนักอึ้งเลย กว่าจะกว่าจะเข้าถึงบ้านได้สามรอบ ขยักแล้วขยักอีกเลยนะคะ สามรอบกว่าจะกว่าจะถึงบ้านได้สามรอบ ความใหญ่นะดีนะเครือนี้นกไม่กินนะเออแปลก แต่แต่ชื่นหักใบคุมเขาไว้นะ พอพอไปเปิดดูเนี่ยโอ้โหพอดี เราทำของได้อย่างนี้เราก็ดีใจอะเนาะดูเนี่ย สวยมากเลย แต่พอพอพรุ่งนี้ก็จะงอมไปอีกนะเนี่ยนะก็จะขายราคาตกแต่ก็ มันก็ของมันก็จะแบบสิบ อะไรนะมียี่สิบลูกอยู่หวีหนึ่งนะยี่สิบลูกสิบแปด สิบแปดสองหวีแล้วก็สิบหก ไอ้กล้วยน้ำว้าบางทีเขาก็จะเป็นขี้นะก็บางทีก็จะเป็นเลขขี้เลขคู่อะไรอย่างเงี้ยนะ สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วจ้า โอ้ละเนาะดวงเดือนเอ้ยนี่ สวยงามตามท้องเรื่องขอบคุณค่ะพี่ชื่นให้ดูเนาะพรุ่งนี้เตรียมขายอีกแล้ว เตรียมได้เงินอีกแล้วพี่ชื่น ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ